สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับ WDB Channel กันอีกแล้วนะครับผม Spider Oz วันนี้จะมารีวิวปืนสั้น BB กัน KWC M11 มาครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าในกล่องมีอะไรกันบ้างโอเคเรามาดูนะครับผมว่าข้างในมีอะไรกันบ้าง โอ้ มีโบรชัวร์นะครับผมเอาไว้ก่อนนะครับกับคู่มือนะครับ มีตัวปืนครับผม อ๋อ โอ้ ตัวปืนลักษณะน้ำหนักนี่น่าจะประมาณครึ่งกิโลนะครับผมเป็นพลาสติก ทั้งกระบอกเลยนะครับยกเว้นส่วนท้ายนะครับที่เป็นโลหะ เดี๋ยวเรามาดูในกล่องก่อนว่ามีอะไรอีก อ๋อนี่ครับที่ไข กระสุนนะครับกระสุน1ห่อ ดูรายละเอียดของปืนกันว่ามีอะไรกันบ้าง นี่นะครับผมเป็นตัว safety นะครับแต่มันเป็นตัวล็อกปลอมนะครับหลอกๆไว้เฉยๆ อ๋อ safety ตัวจริงอยู่ตรงนี้นะครับผม ดันไปข้างหน้านะครับผมจะเป็นการเปิดนะครับเพื่อยิงได้นะครับผมถ้าถอยลงมาข้างหลังก็จะเป็นการล็อกนะครับ แล้วก็ระบบ magazine นะครับผมเห็นไหมครับตรงนี้นะฮะ กดครับผมแล้วดึงออกมาบรรจุกระสุนได้ทั้งหมด26นัดนะครับผม ความแรงของปืนก็อยู่ที่700นะครับผมเป็นปืนแรงสุดเท่าที่เราหาได้ในตอนนี้แล้วนะครับที่เรามีอยู่นะ ข้างหลังนี่ก็ยืดได้เหมือนกันนะครับผมนี่ฮะ เพื่อความเท่ ราคาของปืนตัวนี้นะครับก็อยู่ที่ 3,600 บาทนะครับผมรวมค่าขนส่งเรียบร้อยแล้วนะครับสนใจก็สั่งได้ทางออนไลน์นะครับผมหรือว่าตามเว็บต่างๆที่มันมีนะครับ ครับผมแล้วก็เจ้าปืนสั้น BB กันกระบอกนี้นะครับมันจำเป็นที่จะต้องใช้แก๊ส CO2 นะครับผมในการยิงนะครับ มาครับผมทีนี้เรามาลองทดลองใส่แก๊สใส่ลูกแล้วก็ยิงกันนะครับ ขั้นแรกนะครับผม ไขควงก่อนเลยครับไขควงหกเหลี่ยม ที่ใส่แก๊ส CO2 ของเขานะครับผมจะอยู่ที่ตูดนะครับผมเราต้องขันออกมาก่อนนะครับ ทวนเข็มนาฬิกานะครับเป็นการไขนะครับออกนะครับ นี่ครับหน้าตานะครับแก๊ส CO2 นะครับ ขันไปจนมีเสียงดังฟิบนะครับผม เราจะได้ยินนะครับผมถ้าเรามาไขใกล้ๆนะครับ โอเค ทีนี้เราถอดแมกกาซีนนะครับผมบรรจุกระสุน นี่นะครับผมนะนี่นะครับเป็นตัวสไลด์ลงมา หลังจากที่เราบรรจุแก๊สกับลูกกระสุนเรียบร้อยนะครับต่อไปเราจะมาทำการทดลองยิงนะครับผมเป็นระยะ4 เมตรนะครับท่านผู้ชม นะครับมะพร้าวนะครับผมสับปะรดแตงโมนะครับกระป๋องนะครับน้ำอัดลมนะครับขวดนะครับผมแล้วก็ตามด้วยขาไก่นะครับโอเคครับผมมาเริ่มยิงกัน ต่อไปมะพร้าวนะครับ ต่อไปแตงโมนะครับ ต่อไปกระป๋องนะครับ ต่อไปขวดแก้วนะครับ เนื้อไก่ครับ เรามาดูผลงานกัน สับปะรดนะครับผม โอ้เข้าครับผมทะลุนะครับฝังในเลยนะครับ นี่ครับทะลุเลยครับผมทะลุนะครับถึงขั้นทะลุเลยนะครับสับปะรดหนานะครับ มะพร้าวครับผม ค่อนข้างจะมีเกราะที่เลเวล99นะครับยิงเจาะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ แตงโมครับผม โอ้นี่ครับแตกครับแตกครับแตกหนึ่งครับแตกหนึ่ง นี่นะฮะ กระป๋องนะครับกระป๋องน้ำอัดลมนะครับกระจุยเลยนะครับผมโอ้โหนี่ครับแผลนะครับแผลฉกรรจ์มากเลยนะครับแบบนี้นะครับผม โอ้สำหรับขวดนะครับ ไม่มีรอยนะครับผมขวดยังคงแข็งไปนะครับ ขวดอะไรไม่รู้ในขวดเหล้า โอ้โห ครับผมทะลุนะครับฝังนะครับ พุนเลยครับเนื้อไก่ครับดิ้นเลยครับ น่าจะหนักอยู่นะครับผม นี่นะครับเห็นไหมครับลูกกระสุนครับฝังครับฝังครับลึก ทีนี้นะครับผมเราจะมาดูกันนะครับผมระหว่าง3กระบอกนี่นะครับใครที่จะยิงกระดาษหนานะครับ5ชั้นนะครับได้เข้าแล้วก็ได้ลึกมากกว่ากันนะครับผม ทีนี้นะครับผมเรามาเริ่มมาจากกระบอกแรกนะครับซึ่งเราเปลี่ยนแก๊ส CO2 ให้เรียบร้อยนะครับผมเพื่อความเท่าเทียมกันนะครับ โอเคครับ ทีมงาน mark เลยครับผม ของปืนกระบอกที่1นะครับต่อไปนะครับ AK นะครับผม47นะครับกระเรียง โอเคต่อไปนะครับผม กระบอกที่3นะฮะ เอาอย่าง ทีนี้เรามาดูผลงานนะครับว่ากระบอกไหนนะครับผมจะเข้าลึกกว่ากัน เริ่มจากกระบอกแรกเลย M11 นี่นะครับเป้าเบอร์1เบอร์แรกนะครับกระบอกแรกนะครับเบอร์1แผ่นแรก เททะลุนี่นะครับ แผ่น2ทะลุนะครับ แผ่น3นะครับ แผ่นที่4นะครับผม นี่ครับแผ่นที่5นะครับรอดตายนะครับ ไว้อย่างเดิมนะครับผมเรามาดูนะครับเป้าของปืน AK นะครับผมกระสุนนะครับแผ่นแรกนะครับเข้าแล้วครับอยู่แล้วครับแผ่นที่2นะครับ แผ่นที่3นะครับกระสุนฝังอยู่ที่แผ่นที่3นะครับ แผ่นที่4นะครับขาวแล้วนะครับแผ่นที่5คงไม่ต้องดูแล้วนะครับผม แล้วก็ทีนี้นะครับผมกระบอกที่3นะครับ นี่นะครับ3รูแผ่นแรกนะครับ แผ่นที่2นะครับ แผ่นที่3นะครับผม แผ่นที่4นะครับผม จบครับจบอยู่ที่แผ่นที่3นะครับสำหรับกระบอกที่3นะครับผม ทีนี้เดี๋ยวเรามีสรุปได้แล้วนะครับผมว่ากระบอกไหนแรงที่สุดนะครับ เอาละครับทีนี้เรามาสรุปนะครับผมจากการทดสอบนะครับปืนทั้ง3กระบอกนะครับหลังจากที่เรายิงไปแล้วกระบอกไหนที่แรงที่สุดนะครับ ก็ได้แก่นะครับเจ้าปืนกระบอก M11 นี่นะครับผมมีความแรง700นะครับเข้าทะลุถึงกระดาษชั้นที่4นะครับผมส่วนอีก2กระบอกทางนี้นะครับได้เต็มที่แค่ชั้นที่3ผมว่ากระบอกนี้นะครับM11 นะครับราคา 3,600 เนี่ยนะครับผมเป็นปืนที่ยิงแรงนะครับผมแล้วก็สนุกมากนะครับแต่ข้อเสียของเขามีอยู่2ข้อนะครับข้อ1ก็คือเป็นระบบ semi นะครับผมไม่มี auto นะครับส่วนข้อที่2มันจะเปลืองแก๊สนะครับ CO2 มากเลยนะครับผมซึ่งยิงได้ประมาณ2แม็กนะครับผมแก๊สก็หมดแล้วนะครับ สรุปครับ จบแล้วนะครับผมสำหรับการทดลองยิงปืนนะครับผมทั้ง3กระบอกนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ช่อง WDB Channel ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้เรามีผลงานต่อไป